Good morning Morning ค่ะ ไปกินข้าวกันนะคะ ก็จะเป็นขนมปังง่ายๆเนาะ พวกเส้นต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไส้กรอกนะคะ หมูย่างนี่นะคะ นี่ก็เป็นจูสชากาแฟ มาม่า Thank you ก็จะเป็นเฝอสั่งได้นะอันนี้เราเอามาดริปใส่กระบอกนะคะ เอาไปกินบนเรือได้ รถมารับแล้วนะคะ ตรงเวลาเป๊ะ Morning Good morning Good morning อันนี้เราจ่ายหัวหัวหนึ่งสี่สิบเก้าเหรียญนะคะ ถ้าเป็นถ้าเป็นรถธรรมดาก็สี่สิบห้าเนาะสี่สิบห้าเหรียญ แต่อันนี้จะเป็นแบบเหมือนเป็น วี ไอ พี ก็จะเพิ่มมาอีกหน่อยนึง แต่ว่านั่งสบายกว่านะ ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะคะ ของที่ฮานอย
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems.
ถึงแล้วนะคะ เก็บไว้ดีๆนะคะ ไกด์บอก แค่เห็นไกลๆยังสวยเลยดูดิ Thank you. อันนี้ต้องสั่งนะคะ
Today on the bus we have the good time together.
นี่นะคะ อันนี้เป็นซุปไก่นะคะ แล้วก็ซีฟู้ดซุปนะ แล้วก็จะเป็นซีฟู้ด spring roll นะคะ
Jumbo. This is the prawn, rice,
อ่า
the rice, noodle, egg.
หอยเผาเนาะ ต้องใส่พริกลงไปไม่งั้นมันจะจืดมากเลย สดไหมสด อ่า อารมณ์มันมันจะคล้ายๆเขาสกบ้านเรานะ แต่ว่ามันก็ใหญ่แบบใหญ่แบบยิ่งใหญ่อะ เข้าถ้ำกันนะคะ Are you ready? ตัวเล็กตัวเล็กไปด้วย Let's go. นี้ถ้าเกิดว่าขึ้นไปแล้วก็คือก็ออกทางเดียวกันหมดนะคะ ถ้ามีปัญหาสุขภาพก็คือก็แนะนำให้อยู่บนเรือนะ
Long time ago, the whole area was under the ocean, and the cave here was created by the seawater. Seawater came inside with uh, the big wave.
All right.
With the wave, and then the the tectonic activities, uh, the mountain raised up, the water went down. So it became the dry cave nowadays.
เดี๋ยวเราจะไปนั่ง bambooboat กันนะคะ มันก็จะรวมอยู่ในค่าทัวร์นี้อยู่แล้วนะ มันจะมีคายักนะคะ กับมี bamboo เราไป bamboo เนาะ เราพายคายักไม่เป็นน่ะ ไป let's go ดิกกี้ดิกกี้ไปแล้ว เพื่อนเราเข้าไปแล้วคายัก <laughs> ดูนี่ดูฝรั่งเขาพายนี่ ฝรั่งพายเก่งเลยอ่ะคนเอเชียพายก็จะกระทั่งกระแท่นหน่อย เย้ ตรงนี้ก็จะเป็นเขตของเรือที่เขาแบบนอนบนเรือกันน่ะ เขาก็จะมาจอดอยู่แถวๆนี้กันนะคะ เราไปขึ้นเขาไปดูวิว แต่ว่าถ้าขึ้นแล้วมันแบบอันเนี้ยมันมันยากก็ก็จะลงมานะ เพราะว่าเวลาน้อย กลัวเขาจะต้องรอเราอะเนาะเขาให้เรา สี่สิบห้า นาทีเอง คือจะขึ้นเขาก็ได้หรือว่าจะ enjoy อยู่ตรง beach ก็ได้นะคะ Treetop Island อันนี้เป็น beach เราก็มากินกาแฟบนนี้นะคะ เราไปไม่ถึงข้างบนนะ เราเหนื่อย เรามาอยู่ตรงศาลาระหว่างทางนะคะ แล้วก็ดื่มกาแฟ มีปาร์ตี้ให้เราด้วยนะคะ มีชา มีอะไรอย่างเงี้ยนะ
Again, thank you so much for using our service and wish you have a good day in Hanoi.
कर दे बिन पिए शराबी, चेहरा तेरा गुलाबी। हेलो हेलो, दिल दिल से कनेक्ट करना, येलो येलो, ये बातें डायरेक्ट करना।
오빤 강남스타일.
กลับมาที่ฮานอยแล้วนะคะ หลังจากที่นั่งรถมาจากฮาลองเบย์ กินร้านนี้แต่จะนั่งข้างนอกก็นั่งไม่ไหวนะ มันหนาวเนาะ ร้านเขาก็จะคล้ายๆกันนะ เบียร์เวียด มามามา น้ำจิ้มเป็นยังไง
เปรี้ยวๆเค็ม
เหมือนหอยแมงภู่อบบ้านเรา แต่อันนี้เป็นหอยตลับ จืดๆ ต้องจิ้มอ่ะ หอยอะไรสักอย่างอ่ะ ใครรู้บอกด้วย เป็นไงมั่ง
ๆจืดๆต้องจิ้ม
อืม อิ่มแล้วอ่ะ ไม่งั้นไม่กินนี่ เพิ่งจะเห็นว่ามีร้านนี้ จะกลับแล้วอ่ะ วันนี้กลับแล้วนะ ตอนเย็น ไฟล์ประมาณสามทุ่มกว่าๆนะคะ ศูนย์สองเจ็ดจุดเก้าหนึ่ง ไปนู่นแล้ว เออ ต้องวิ่งไปหาเขา ก่อนกลับเที่ยวห้างเขาซะหน่อยเนาะ นั่งรถชมบ้านเมืองเขานะคะ แล้วเขาขับรถเก่งกันทุกคนเลย ต้องหลบเลี่ยงกันเก่งๆมากๆอะ สถานทูตสิงคโปร์ เหมือนแถวนี้จะเป็นแบบสถานที่ราชการของเขา ขับรถที่เวียดนามได้นะคะ ก็สบายและสามารถขับรถที่ไหนก็ได้ในโลก เขาบีบแตรกันแบบเป็นว่าเล่นเลยนะ
เหมือนบีบ
เนี่ยเออ
เหมือนบีบให้รู้
ถ้าเกิดว่าเรากลับกรุงเทพแล้วเราก็จะเหงาหูมาก Yes thank you bye bye
โอเค
กำเอิญตืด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 นี้ฮานอยสกาย เราไปชมวิวฮานอยมุมสูงกันนะคะ Hello ถ้าเกิดไม่รวมน้ำก็สองแสนสาม ถ้าเกิดว่ารวมน้ำก็สองแสนแปดก็คือเพิ่มอีกห้าหมื่นไปกันค่ะ อุ้ยตื่นเต้นอะ ขึ้นไปชั้นหกสิบ ห้านะคะ
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f- everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take 'em. I try to pick one thought, have some concentration.
ขึ้นมาข้างบนหาอะไรกินกันนะคะ ห้างนี้มันก็จะเป็นห้างของเกาหลีนะ น้องเขาก็ตัดให้นะคะ ชิ้นๆ เหมือนที่ไทยแหละ มื้อนี้ ร้านสอง กินกันเป็นร้านน่ะนะ
For the Vietnamese people on uh, New Year, I hope you and you have a safe life. Have a good luck to the next year.
เราก็จะกลับแล้วนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับคลิปของเรานะคะ คราวหน้าไปที่ไหนก็ฝากติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย